ไปค่ะทุกคน ไปเดินกันค่ะ ข้างๆเป็นแคมป์ เป็น บางคนตั้งแคมป์นะจ๊ะ จะมองไม่ค่อยเห็นเนาะค่ะเนาะนั่นจังเลยนะ ผักติ้วส้มค่ะทุกคน
That morning glory?
No อันนี้ว่าผักบุ้งติ้วสันโบแมนจ้ะ ผักติ้วส้ม เอ่อ sorrel
Oh, okay.
อืมหลายคักจ้ะ คือน้ำกอหญ้า เยอะมากเลย ลงผุนอายขึ้นไปเก็บให้ค่ะทุกคน อืม เยอะเลย เยอะเลย ว้าว เก็บอ้ายเก็บ สองผัวเมียช่วยกันอ้ายพอกินดอกว่าจ้ามีแต่นางกินจะไปใส่แกงส้มต้มปลา ทำแกงส้มก็ได้นะเอาไปต้มใส่ต้มปลานะจ๊ะเนาะ อุ้ยเยอะค่ะทุกคน เยอะเยอะเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาเก็บอีกอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว เอาตรงนี้ค่ะทุกคน เป็นวัชพืช <laughs> นั่งนี่ก็แปลก เอาค่ะทุกคนไปพอแล้วบัดนี้ ได้กำบักใหญ่หนึ่ง โอ้ยสะออนจ้ะ เดี๋ยวก่อน บ้านแถวนี้ สวยงามมาก น่ารักมากเลย โอ้ that's nice cool สวยมากเลยค่ะ เจอของดีค่ะทุกคน ผักลืมผัวนะคะเหล่าจ้ะ เหล่าเด้อจ้ะบัดนี้โอ้ยจังไหนคือสิได้ โอ้ย ปาทุกทุกคนจ้ะ เหล่าจ้ะ ผักลืมผัว กินแล้วลืมผัว อืม อร่อย อร่อยนะคะนี่ เหล่าเอากระชาก <laughs> ถือไม่เดียวกะ นี่นะคะเนาะ โอ้ย งามๆเลยจ้ะ <laughs> โอ้ย งามมาก อืม สวยๆค่ะทุกคน ได้อีกผักอีกหนึ่งชนิดแล้ว ไปค่ะ เดินต่อ น้องบัว สวยงามมากเลย ฝั่งนู้น บอกให้น้องวัวยิ้มค่ะทุกคน สวยงามมาก โอ้ ตัวผู้ <laughs> ไอ้บอกว่า โอ้ยขึ้นใหญ่แต่ว่า <laughs> ทุกคน หมองนางอยู่ บ้านหลังทางพูนดอกหว่าแต่ว่า พากันมาเดินเนาะค่ะมื้อนี้อากาศดีจ้ะ อากาศดี ก็เลย ออกมาเดินป่าจ้ะ เดินเขาบ่แม่นเดินป่า ลัดเลาะตามทุ่งค่ะทุกคน ผ่านหมู่บ้านบ้างบางจุดนะคะ แล้วก็ครั้งที่แล้วหนูเดินอยู่ฝั่งนู้นนะ ไปค่ะทุกคน ไปเดินกันต่อ เดี๋ยวจะได้ย่างเขาฟาร์มอีกแล้ว <laughs> ตอนนี้อยู่ตรงถนนนะคะ มันจ้ะทุกคน ดอกฟันสิงโตเต็มทุ่งเลยจ้ะ เริ่ม จะบานเยอะแล้วนะคะ ท่านดอกไม้กระทายค่ะทุกคน ดอกบลูเบล บลูเบลนะคะ สวยงาม สวยมากเลยนะ Yeah, it's lovely. ดอกอะไรไม่รู้ค่ะทุกคน มันน่ารักจังเลย สวยมากเลยอ่ะ นะ
Should we have any new ones?
Yeah.
Let's see.
ดูค่ะทุกคน บ้านเขาเจ้าก็มักปลูกต้นดอกไม้ ใส่นะจ๊ะเนาะ ประดับ สวยงาม นี่นะคะทุกคนที่ดื่มเบียร์ มาค่ะทุกคน ไปดื่มเบียร์กัน ดูวิวทะเล สวยงาม
บอกว่า สิ้นสุดการเดินทางนะคะทุกคน มาดื่ม เย็นๆกันจ้ะ <laughs> สิ้นสุดการทาง สิ้นสุดการเดินทาง หยุดอยู่ที่ผับ ดื่มคนละดื่มแล้วก็กลับบ้านนะคะทุกคน มื้อนี้ก็เสร็จภารกิจในการเดิน <laughs> เดินเยอะมากเหนื่อยด้วย ปวดขา ดำเลยจ้ะตอนนี้ มื้อนี้ มื้อนี้แดดดีก็เลยออกมาข้างนอกนะคะทุกคน แดดดี คนเขาเจ้าก็ออกมา มากินมาดื่มมาเดินนะคะมื้อนี้ ไปแล้วค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ค่ะทุกคน กลับบ้านแล้วบัดทีนี้ <sighs> ขอบคุณที่ติดตามและก็รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนจ้ะ เดี๋ยวอ้าย ถอยรถออกจากข้างทางให้นะจ๊ะเนาะ เออเมื่อยค่ะทุกคนเมื่อยมื้อนี้ <laughs> ทำงานเสร็จแล้วก็ เอ่อ อะไรนะ มาเดินต่อค่ะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย
You can see.
Beautiful.